โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะรับแคปซูล100ลูกนะครับผมจากน้องพีนะทุกคน ไม่เลือก ก็คือมหาเทพแบงค์แบงค์ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้แต่ก็จะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าจะได้ตัวเทพๆหรือเปล่านะทุกคนต้องรอติดตามนะครับผมแต่ตอนนี้ขออนุญาตรับแคปซูลกันก่อนละกัน ขออนุญาตรับแคปซูลกันก่อนละกัน100ลูกอะครับน้อนๆ ใช่ครับผมเดี๋ยวตาต่อไปเราค่อยไปลงอินกันนะครับน้องๆเดี๋ยวเราพักกันก่อน นะ อยากได้ตัวทำ damage บ้างจัง มาเดี๋ยวเปิดแบบได้แบบเปิดแบบเขาเรียกนะเปิดแบบรัวๆทุกคนแบบ เปิดเขาเรียกนะเปิดแบบ ได้โพไซดอนอะแบบรัวๆบอกเลยว่าตึงๆนะบอกเลยว่าตึงๆนะครับผม นะรับไปแล้วนะครับ20ลูกนะทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะเป็น30ลูกนะ เปิดให้ผมได้ป่ะเปิดอะไรครับน้องชาย บอกเลยว่าโคตรตึงอะครับน้อนๆบอกเลยว่าโคตรตึงอะครับ100ลูกอะครับน้อนๆ ยาวไปยาวไปยาวไป เปิดแคปซูลนะครับอ๋อให้พี่เปิดให้เหรอได้นะให้พี่ให้ต้องมีค่าน้ำแล้วป่ะ ต้องมีค่าน้ำแล้วป่ะจังหวะเนี้ยถ้าค่าเปิดอ่ะน้องชาย เท่าไหร่ดีครับพี่แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยครับน้องชาย แล้วแต่ศรัทธาที่น้องจะให้ค่าน้ำพี่เลยน้องอยากให้พี่กินน้ำอะไรน้องก็โดวอมาเลยครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ เกินปุยมุ้ย แจกจริงหมดยังแคปซูลอะหมดยัง อย่าเพิ่งโม้ให้ถึง100ก่อน เอาให้ถึง100ก่อน อย่าเพิ่งโม้เอ็งนี่มันขี้โม้จริงๆเลย นะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราลงต่อเดี๋ยวเราลงต่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หมดยังเนี่ย หมดถึง100ยัง พักเดี๋ยวเราพักกันเปิดแคปซูลกันก่อน บอกเลยว่าตึงๆเราเปิดแคปซูลกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปลงอินกันต่อ เราพักเปิดแคปซูลกันแบบตึงๆนะครับน้องๆก็ ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่อ่ะหมดยังเนี่ย ไม่รู้ว่าหมดนะ รู้ว่ายังเหตุผลสักอย่าง แต่คงจะคิดถึงเธอสุดท้าย บอกเลยว่าตึงๆนะครับน้องๆโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ หมดแล้วมั้ง หมดยังหมดยัง100ลูกปะเนี่ย เอ้ยยังไม่หมดอีกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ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  อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมอัพตัว EP แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับอัพตัว EP แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ย่อยก่อนกระเป๋าเต็มกระเป๋ามันเต็มอะครับน้องชายพี่ โอ้โหกระเป๋ามันเต็มไหมทำยังไงอะครับ กระเป๋ามันเต็มอะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อัพตัว EP ก่อน บอกเลยว่าโคตรตึง บอกเลยว่าอย่างตึง ก็อยากจะโม่นะครับน้องชาย อัพ175ครับครั้งเดียวอะ <laughs> ตัว EP เยอะจัดนะผม นะบอกเลยว่าโคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึง นะอัพไปเลยเอาตัว EP แป๊บนึง มา175ไป กลมๆนะ อ่ะ ไป ไปยาวๆครับผมไป ยาวๆไป ปับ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  ปับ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  ก็175ไปเลยสิครับ มาต่อครับผม มารับต่อครับผมมารับช่วงต่อ <laughs> โอเค มารับตัวครับรอสักครู่นะครับ เอาเกแลกชิโนบุไหมครับ ผมคุ้มไหม คุ้มนะ ชิโนบุโอเคครบ100ลูกแล้ว มาเดี๋ยวเปิดแคปซูลโชว์คนดูก่อนเดี๋ยวพักนะครับเดี๋ยว5 โมงลงกันต่อ5 โมง 5 โมง 10 นาทีก็ได้เดี๋ยวลงอินนะครับผม5 โมง 10 นาทีก็ได้ นะครับหรือไม่ก็5 โมง 5 นาทีเลขสวยนะครับมาพี่เปิดแคปซูลกันก่อนแล้วกันนะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ100ลูกนะครับเปิดแคปซูล100ลูกนะครับมาดูสิครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะพี่ขออนุญาตปิดเทคก่อนแล้วกันมันจะได้แบบนิดนึงนะ เพิ่มความไวนิดนึงนะครับไปเลยโก้ โอ้โหตัวแรกมาก็ดีเลยอ่ะน้องชายตัวแรกมาก็ถึง5ดาวเลยอ่ะโคตรตึงอ่ะ ตึงๆครับยาวๆครับน้องชาย มาแล้วครับผม epic เรามาแล้วครับ epic เรามาแล้ว โอ้โห แตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเว้ยแตกตื่นเว้ยแตกตื่นแตกตื่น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 เฮ้ยแคปซูลแคปซูลหรือเกลือเนี่ยน้องพี แคปซูลหรือเกลือครับเนี่ย โกคูมาแล้วโกคูมาแล้ว โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โหมาแล้วมาแล้วเอ้ยมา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 พี่ว่ามาพี่ว่ามาพี่บอกเลยเซเลอร์มูนพี่อ่ะไม่ต่ำกว่า20ตัวถ้าพี่เปิดอ่ะ100ลูกอ่ะ100ลูกอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อืมอือหืออือหือทุกคนอย่างเกลือ โอ้โหมาแล้วโกคูมาแล้วมีแววมีแววมีแวว มีแววโอ้อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์5ดาวแล้วทุกคนอาจารย์5ดาวมาแล้ว โอ้โห โอ้โหยังนะ ยังนะยังนะ โอ้โห เกินไปนะเกินไปนะ แตกตื่นกันเลยทีเดียวแตกตื่นกันเลยทีเดียวเชียว ยังไม่ได้อีกอ่ะเอาให้สุดเอาให้สุดคนดูมันต้องมาผมว่ามันต้องมาครับผม ยังนะยังนะยังนะ ยังเป็นกระต่ายอยู่นะทุกคนยังเป็นกระต่ายอยู่นะเนี่ย บอกเลยว่าโคตรตึง โอ้โหใกล้แล้วนะเมื่อกี้เกือบจะได้ตำนานแล้วนิดเดียวเอง โอ้ยทุกคนแตกตื่นมาเยอะเกินไปว่ะ ผมว่าแตกตื่นมันมาเยอะเกินไปว่ะคนดู ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วคนดูเชื่อปะ โอ้โหเปิดไปกี่ลูกแล้วเนี่ยใครได้นับปะ ได้นับปะได้นับปะ โอ้โหแตกตื่นอีกแล้วคนดูแตกตื่นอีกแล้ว โอ้ยแตกตื่นอีกแล้วแตกตื่นมาบ่อยเกินนะ เฮ้ยอาจารย์มา อาจารย์มาแล้วทุกคน โอ้โหมาจอมันบูมาเซเลอร์มูนรอบเนี้ยเซเลอร์มูน เซเลอร์มูนโอ้โหอาจารย์อาจารย์มาทำไมอาจารย์ แตกตื่นอีกครับแตกตื่นอีกแล้ว แตกตื่นอีกแล้ว โอ้โหคุณกรีนมาทำไมคุณกรีน เฮ้ยเกือบจะได้แล้วเมื่อกี้ โอ้โห ทุกคนเซเลอร์มูนหายไปไหนวะ คนดูเซเลอร์มูนหายไปไหนวะคนดู โอ้โห นี่มันอะไรกัน นี่มันกลิ่นเค็มนี่นะนี่มันอะไรกันคนดู ตั้งใจเปิดมากรอบนี้อุ้ยสีแดงขึ้น เอ้า เฮ้ยทุกคนสีแดงขึ้นเลยอ่ะเปิดจนสีแดงขึ้นอ่ะเดี๋ยว โอเคเปิดจนค้างอ่ะเมื่อกี้ นะ โอเค ไปกันต่อครับผม เฮ้ยมันจะมาแล้วนะผมว่ามันจะมาแล้วนะ เฮ้ยผมว่ามันใกล้ตำนานแล้วนะทุกคน ผมว่ามันใกล้ตำนานแล้วนะเอาจริงเอาจริงดิเฮ้ยเอาจริงดิเอ้ยเอาจริงดินี่เซิร์ฟมหาเทพแบงค์แบงค์นะ นี่เซิร์ฟมหาเทพแบงค์แบงค์นะเซิร์ฟอันดับหนึ่งนะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของ All Star เลยนะคุณเอาจริงดิทีมงาน คุณฟุต คุณฟุตคุณเอาจริงดิ100ลูกนะเฮ้ย เอาจริงดิ จะไม่ออกสักตัวเลยเหรอตำนานอ่ะ โอ้โหเอาจริงดิโอ้โห100ลูกเลย โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ้โหพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมาบ่อยเกิน แตกตื่นมาบ่อยเกิน เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยคนดูไม่ใช่แล้ว น้องพี ไปแลกแคปซูลอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะน้องพีไปแลกแคปซูลไม่มีเซเลอร์มูนมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะน้องพี ไปแลกตัวละครตัวประกอบมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะหรือยังไง epic ยังไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยถามจริง epic ยังไม่ได้เลยอ่ะเอาจริงดิ โอ้โห เฮ้ยเกือบนะเกือบนะเกือบนะ เกือบนะเกือบนะ ตามนั้นครับคนดู100ลูก100ลูกโอ้โหแม่งโรงงานเกลือนี่หว่า100ลูกโรงงานเกลือนี่หว่าน้องๆโอ้โหปวดหัว ปวดหัวจัดนะครับน้องๆ โอ้โห มันเกลืออย่างงี้ อ้าวอะไรครับเนี่ย มาอะไรผมไม่ยอมหรอกผมขอแลกเลย ดูพิกาโลมี49นะ น้องพีไปแลกตัวละครอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแบบ นะผมบอกเลยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่แล้วน้องพี นะผมมันต้องมีอะไรผิดพลาดน้องไม่ได้แลกตัวตำนานมาด้วยพี่บอกเลยว่าน้องไม่ได้แลกตัวตำนานมาด้วย นะน้องต้องแลกตัวตำนานมาด้วยนะครับเพราะว่ามหาเทพแบงค์เนี่ยปกตินี่ต้องเปิดได้10ตัวนะเซเลอร์มูนอะนะถ้าร้อยอันอะมันจะการันตีอยู่แล้วไง นะแต่ไม่เป็นไรแต่เข้าใจเขาอาจจะแลกมาผิดนะครับผม มา แล้วพี่ขอแลกคืนแล้วกัน มาเอาใหม่ครับเอาใหม่ ตึงๆครับคุณลุง เอาใหม่ครับ พี่ผมได้แครอทครับผมดีใจด้วย อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มา ไอ้แตกตื่นก็ได้เยอะเหมือนกันนะพูดถึงไอ้แตกตื่นก็ได้เยอะเหมือนกันนะน้องชายแตกตื่นอะใช่ป่ะ แตกตื่นนะได้เยอะมากนะครับผม บอกเลยว่าตึงๆผมบอกเลยว่าแตกตื่นเนี่ยต้องแลกกับตึงๆเลย แตกตื่นเนี่ยต้องแลกแบบสุดๆอะไม่งั้นไม่ได้นะครับไม่งั้นไม่ได้นะ เอ้ากดผิด สวัสดีครับ มันรอให้มันหยุดเอง4 รอบครับพี่ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยนี่มันเทคนิคเหรอน้องชายหรือว่าไง นี่มันคือเทคนิคน้องเหรอน้องชาย น้องชายก็ว่าไป น้องชายก็พูดกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับไหนลองดูเทคนิคน้องดิดูเทคนิคน้องดิอ่ะหมุน4 รอบใช่ไหมหมุน4 รอบใช่ปะ จัดให้ มาแล้วตัวแรก เป็นไงล่ะ1 2 3 4 5เนี่ยแตกตื่นมาหมดเลยทีนี้ นี่ไงโกคูปะล่ะ โอ้โหคุณกีนมาอีก คุณกีนมาบ่อยไปแล้วโอ้โห เกินไปน้องชายโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้เฮ้ยทุกคนใกล้เว้ยใกล้ตำนานแล้วทุกคนใกล้ตำนานละ พอกันที พอกันที นะครับอะไรนะครับโพไซดอนกี่วอลเหรอครับไม่เกิน70วอลครับ พอกันทีน้องชายพอกันที ไม่สุ่มละโอ้โห บางทีมันก็เกินไปคนดูดูดิ นะโอเค มาอีก3ลูกสุดท้าย เอาเข้าไป โอ้โห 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 น้องชายเกินไป โอ้โห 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 เกลือจัดอะครับ100ลูกอะครับ รวมของแรกไปอีกแล้วประมาณ100ประมาณ115ได้นะ เกลือจัดอะโอ้โหอ่ะช่างมันนะผมขอบคุณน้องพีด้วยนะครับผมกับการสนับสนุนครั้งนี้นะ แคปซูล100ลูกนะ จะร้องไห้ถือว่าไม่คุ้มเลย ไม่ได้แคปซูลไม่ได้โพไซดอนเลยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าอย่าอย่าเอามาใหม่แต่แก้มือใหม่เดี๋ยวพี่แก้มือให้ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปสุ่มมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ